เฮสนั่น รอลุ้นข่าวดี จีซู BLACKPINK จะจัดงานแฟนคอน เว็บไซต์ของบริษัทล่มทันที จีซู BLACKPINK จะจัดงานแฟนคอน เว็บไซต์ของบริษัทล่มทันทีหลังจากเปิดเผย การเปิดตัวค่ายเพลงใหม่ของจีซู BLACKPINK และการพูดถึงแฟนคอนเดี่ยวที่กำลังจะมาถึงกำลังได้รับความสนใจ เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ จีซู BLACKPINK ได้ประกาศอย่างเป็นทางการในการก่อตั้งค่ายเพลงส่วนตัวของเธอ ชื่อบิซู ส่งผลให้จีซูเป็นสมาชิกคนที่สามของ BLACKPINK ที่เปิดตัวค่ายเพลงส่วนตัวต่อจาก jennie และลิซ่า สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆของเธอไม่น้อย ยิ่งไปกว่านั้น ข่าวที่จีซูจัดงานแฟนคอนในอินโดนีเซียก็ได้รับความสนใจเช่นเดียวกัน ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อนันดากุสติส ฟอริเออร์ ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ จาการ์ตาคอนเสิร์ตแอนด์ เคป๊อปคอนเสิร์ต อินโดนีเซีย แสดงความคิดเห็นว่า สวัสดีซูยา หวังว่าจะได้พบคุณเร็วๆนี้ ในขณะเดียวกันเฟลิกซ์ นักลงทุน สปอนเซอร์ละครเกาหลี และ เคป๊อปในอินโดนีเซีย ได้ทิ้งคำว่า โปรดติดตาม เมื่อแชร์ทวิตของแฟนๆเกี่ยวกับความปรารถนาของพวกเขา ที่อยากให้จีซูจัดงานแฟนคอน แฟนคอนเป็นคำที่ผสมผสานระหว่างแฟนมีตติ้งและคอนเสิร์ต โดยงานนี้จะเป็นการทำกิจกรรม พูดคุยกับแฟนคลับ เล่นเกมกับแฟนคลับ และยังมีการแสดงพิเศษอีกด้วย คำใบ้จากบุคคล ผู้มีอิทธิพลทั้งสองนี้จะทำให้แฟนๆคาดเดาว่าสมาชิก BLACKPINK จะจัดงานอีเวนต์ในอินโดนีเซียจริงๆ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงข่าวลือในขณะนี้ และแฟนๆยังคงรอข้อมูลอย่างเป็นทางการจากจีซูอยู่ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ